สวัสดีครับผมเพชรพารวยเนาะครับเนาะมาตามหา
เดี๋ยว ไปย่างไปสิกล้าย่างไปนี่ได้อยู่บ่
ตาพ่อแล้วครับ มานํหาตาสองมือแล้วหมู่บ้านก็นํทั้งเช้าทั้งแลง
โอ้ยเนี่ยก็ อุดร
ตากินตา
เนี่ย แล้วก็ไปย่างอุดรพี่
ตากินข้าวแล้วบ่
ว่าคุยไป สิไปนอนบ้านพระเก้าคิดว่ากลับมาบ่เจ้าก็สิหาเรื่องดีๆมาให้ บ่แม่นไปเล่นๆเด้
ครับ
คนไปอุดร
ปาดไปไกลแท้
โอ้ยกันบ่ไปมันก็บ่ได้เว้ย
ปาดที่ไปอุดรบ่ครับ
ว่าว่าบางทีก็ มันอำเภอหนองหานเขาล่ะโอ้ยให้ไปซะอย่าว่าซั่นดอก
ครับ จะไปหนองหานติ
เออก็ยังอยู่นี่มันเชิง
อ๋อ
บ่เป็นหยังดอกพ่อก็คือเก่าละ สิถามหยังก็ถาม
บ่ตาอันนั้นละตากินข้าวไป
บ่แล้วสิไปกินทั้งหน้าพุ่นแล้ว
อันอยู่อันหน้าปตทนี่มีอันไก่ย่างอยู่ดิตาไปกินก็กินไก่ย่างบ่
อย่างนั้นแล้วกันซื้อ
เอาไก่ย่างเนาะ เนาะ
มันซื้อให้เขาเอาจักครึ่งก็ได้ตัวอันครึ่งห้าสิบบาท
เนาะ เอาเป็นตัวก็ได้ตา
กับข้าวสามบาทก็พอ สิซื้อให้ว่า
เดี๋ยวตา อันเดี๋ยวตาเดี๋ยวย่างไปอัน ร้านไก่ย่างปะนี่นี่มาขึ้นรถ
โอ้จะกินยังไม่ล่ะไปขึ้นรถ
นี่นี่ตานี่ตามาขึ้นรถนี่
เนี่ย
ตามาขึ้นมอไซค์ผมนี่
นี่ขี่รถนั่น เจ้าเนี่ย
เดี๋ยวกลับมารับเอาเดี๋ยวกลับมารับเอาเดี๋ยวตาไม่ขี่รถมอไซค์ผมนี่เดี๋ยวสอน
ขี่รถนั่น
ขึ้นรถครับ
เนี่ยบ่เคยขี่รถเนาะบ่เคย
ครับ เห็นว่าครับท่านผู้ชมพ่อตาเนาะครับเนาะหามาสองมือแล้ว เดี๋ยวนะครับไป ร้านขายไก่ย่างก่อนเนาะครับเนาะ ตาว่ามานั่งโต๊ะบ่ โอ้ เดี๋ยวเนาะครับท่านผู้ชมพ่อตาแล้ว ตาเอาไก่ย่างนะครับเนาะ เอาอันไก่นะครับตัวหนึ่ง
พ่อบ่ครับตา
ได้ครับ
ใช่พ่อบ่ครับ
เขียนห่อให้ตาหน้าหน้า แล้วซื้อหยัง ซื้อคำพ้อยตาคำพ้อย เราย่างอยู่แถวนี้ตลอดเพิ่นบ่
จักครับบ่ได้สังเกตครับ
โอ้บ่เคยเห็นเพิ่นบ่ แต่ว่าหมู่บ้านไปถามหาเราอยู่บ้านหนองยางซีนเขารู้จักเราหมด
บ่คุ้นอยู่เลยบ่คุ้นเลย
โอ้ บ่คุ้นบ่ เราเคยบอกเลขถูกหลายงวดเลยเด้ อันไทบ้านนั่นถูกเลขนำเราหลาย
จัดการให้
อืมตัวเท่าไหร่ครับ ฮะ
ด้วยครับ
เอาเอาน้ำนำ
ครับ
มีข้าวเหนียวบ่
มีครับ
เอาข้าวเหนียวนำ
ใส่หนึ่งข้าวเหนียวสองบ่ครับน้ำหนึ่งบ่
น้ำหนึ่งอันอันอิหยังก่อนล่ะเอาข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวสองห่อ
ตา ก็ เอฟ ซี เขาเจ้าโอนเงินมาให้ตาพันหนึ่งเด้อ เขาเจ้าซื้อกุ้งเขาเจ้าเพิ่นอยู่เพิ่นอยู่เมืองนอกแม่ตา เพิ่นอยู่เมืองนอก เพิ่นให้ญาติเพิ่นโทรมาบ่ได้คุยกับเพิ่นว่าเพิ่นอยู่ ประเทศใดเพิ่นบ่ได้บอกนะตา เพิ่นบ่ได้บอก เพิ่นให้ญาติเพิ่นอยู่อำนาจโทรมาบอก เพิ่นซื้อกุ้งนี่เนาะครับเนาะตาเพิ่นโอนมาให้ตาพันหนึ่ง
ขอบคุณอะไร
เพิ่นโอนมาให้ตาพันหนึ่งเพิ่นสู้เพิ่นซื้อกุ้งแม่ตา
เพิ่นนี่เป็นนั่น เป็นนั่นเนี่ยหลานข่อยก็
ฮะคนใด
เพิ่นกุ้ง
ฮะ
เพิ่นกุ้ง
บ่ตาบ่แม่นตา อันนี้เพิ่นอยู่เมืองนอก เพิ่นอยู่เมืองนอกเพิ่นซื้อกุ้ง
เพิ่นเป็นจังได๋เขาเอาเงินมาให้
เพิ่นเบิ่งอยู่ในเพิ่นเบิ่งในคลิปเบิ่งในโทรศัพท์แม่ตา
สร้างเอาเงินมาให้มันดีแท้
เออคือดี เพิ่นอยู่เมืองนอก อันอวยพรให้เพิ่นแม่ตา เออ
โอ้ยคอยอยู่เพิ่นเยอะ
เอออันขอให้อายุขวัญยืนเด้อตัวตาเออ
เพิ่นค้าขายทำมาขึ้น
โอ้
ค้าขายขึ้น
ค้าขายขึ้นให้เจริญรุ่งเรืองกันบ่ตา ให้เจริญรุ่งเรืองกันบ่ตา
โอ้
โอ้ อันจ่ายเงินหรอบ่
ได้แล้ว
ตาคือบ่ใส่ถุง
เจ้าบ่แบ่งเอา
บ่ครับบ่ครับบ่ตาผมกินมาแล้ว ตาไว้กินรอด
พอเด้อ
ตาได้เลขตัวใดล่ะ
ยังบ่ได้เพิ่นสิไปเอาอยู่หนองหาน
จะให้ลูกหลานไปเอาที่ไหน
มันบ่แม่นจังซั่นข่อยกลับมาบ่ได้มันเจ้าก็ละนำมื้อนี้แหละ
เออ
พอเพิ่นเพิ่นหานก็เข้ามา มื้อที่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก
มื้อนี้ยี่สิบสี่ละตาตามื้อนี้ยี่สิบสี่แล้ว
หามื้อ
มื้อนี้ยี่สิบสี่
ไปสามมื้อมื้อที่สี่ก็เข้ามานี่ยางอยู่แถวนี้เจ้าเจ้า
มามาอยู่รอนี่เด้อ
พ่อ
มื้อนี้ยี่ มื้อนี้ยี่สิบสี่แล้ว
พ่อ
มื้อนี้ยี่สิบสี่ล่ะ
ฮะ ข้อยก็กลับมายี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนี่ที่หนึ่งเลยก็
อืม
น่ะ
คือตา
นี่เรานี่แล้ว
ตาเงินอันเงินน่ะเพิ่นโอนมาให้วันที่ยี่สิบเอ็ด
ครับ
หมู่บ้านก็มานำหาตาทั้งเช้าทั้งแลงสองเที่ยวแล้วว่านนี่ เพิ่นโอนมาให้ตอนวันที่ยี่สิบเอ็ด
คือที่ไหนเขาเพื่อ
เพิ่นซื้อกุ้ง
เพิ่นสิคือจังได๋ยันคือยังเอาเงินให้หลาย
โอ้
โอ้เพิ่นทำบุญจ้า
เพิ่นทำบุญเอาตา ตาอยู่บ้านใดบ้านตา
อ่า
ราคาอัน เอฟ ซี เพิ่นอยากรู้
ตาอยู่บ้านใด
ครับเจ้าเคยไปบ้านผู้สูง
สว่าง อ๋อ
อยู่บ้านโพนสูง
บ้านโพนสูง
แล้ว
อืมตาอยู่บ้านโพนสูงเนาะครับเนาะ
อ่าแล้วมันไปไงไปเกิดที่หันเด้จังได
อ๋อครับ
อ้าวยายสิเมียบ่คือจังได
เออ
ข้อยก็สิขอเวลาย่างเด้อ
เออ
โอ้สิย่างเอาบ่
อืมมันสิสวยแล้วเด้อ
เดี๋ยวอัน เดี๋ยวตาย่างไปอยู่นั่นเด้อไปอยู่กุดจิกเด้อ
คือหยังอะสิไปส่งอีกบ่
ขี่ ขี่ไปยืมรถหลานนั่นเขี่ไปส่งตาตายไปหนองหานนั่นบ่ตายไปหนองหานบ่เดี๋ยวผมสิไปยืมรถหลานเอารถใหญ่มาไปรับไปส่งตาเนาะเอากันบ่
ก็แล้วแต่แหล้
ไปถ่ายอยู่กุดจิก
วโอ้ยบ่อยากให้ลำบากแล้วก็ก็ได้
เนาะ
อืมเพิ่นอยากย่างไปเอา
โอ้ขี่ย่างไปก็บ่ฮอดง่ายแล้ว
อืม ก็ธรรมดาแหละ
เออเออก็ย่างไปเรื่อยๆเพิ่นว่า
อืมมันทำไปเนาะหั่นเนาะ
เออ
โอ้
มันมันก็สิบ่ไกลก็
เออ นั่นล่ะ ไว้ถ้าซื้อกินเด้อตาเด้อ
เออ บ่มันก็สิบ่ไกลก็ไปอุดรอยู่บ่
อืม โอ้คำใส่นอนนั่น
ฮะไว้ก็ซั่นแหละเนาะ
ตาบ่กลับบ้านจักเที่ยเลยบ่
ก็กลับ
กลับอยู่บ่
กลับเลยเว้ยไปหาก็กลับเนี้ยคือกัน
อืม อืม
เก่า
แต่ว่างวดนี้ตาบ่ได้ตาสิให้วันเที่ยวใดดอก
อืมอืมมันกลับมาครับ
กลับมาก่อนสิไปเอาอยู่ไปเอาอยู่หนองหาน
เออนี่บ้านนั่น
อ๋อ โอ้แต่ว่าพ่อพระธุดงค์อยู่อันตาแต่ว่าพ่อพระธุดงค์นั่น
บ้านนี่บ่
หมู่บ้านนี่แม่ตาเพิ่นพระธุดงค์เพิ่นให้อยู่แม่ตาหมู่บ้านอันหมู่บ้านพ่อพระธุดงค์ตา
เราเรียกเพิ่นก็ดีทั่ว
เออดีอยู่ตากับหมู่บ้านพ่อพระธุดงค์เพิ่นให้อยู่หมู่บ้านถามเพิ่นรถเพิ่นก็บ่ขี่เด้
บ่แล้วเห็นอยู่
รถเพิ่นบ่ขี่อันเพิ่นว่า
เห็นก็เห็น
เพิ่นว่าคันขี่รถประจำทางมันสิปฏิบัติบ่ได้เพิ่นว่า
แม่นอยู่
เพิ่นย่างเอามันเขียนไว้อยู่นี่แม่อันอันนี้แม่ตาอันพระเพิ่นให้เพิ่นย่างมาจากอันเพิ่นย่างมาจากเชียงใหม่เพิ่นมาแตะเดือนธันวา อันเพิ่นมาตะเดียน
เห็นอยู่วันก็เห็นอยู่
เออแม่นแม่น แม่นหมู่บ้านนี่ล่ะ
อืมเห็นว่านั่งอยู่ศาลา
เพิ่นย่างมาจากเชียงใหม่เพิ่นย่างตะเดียนท่านว่าเพิ่นมาฮอดนี่ เพิ่นสิไปนครพนมแม่ตา พ่อหมู่บ้านนี่ ปู่เพิ่นก็ให้ตัวนี้เนาะครับท่านผู้ชมฝากเนาะ เพราะว่าเลขต่างเพิ่นใดเนาะครับเนาะ ปู่เพิ่นฝาก
กลับมากลับมาเดี๋ยว
อือ
ผ้าห่มให้เพิ่นหน่อยเด้อลืมผ้าห่มเอาไว้ให้เพิ่นกันหนาว
เออเออ ผ้าห่มให้ตาละเพิ่นก็ไว้หั่นน่ะขามันหนาวขึ้น
ไปเด้อ ไปเจ้าไปกับแม่วะกับแม่
อืม ครับครับ
อืมไปนั่งกับแม่ก่อนก็ไปสิไป
อันนี้ อันนี้ปู่ธุดงค์เพิ่นย่างมาจากนั่นเนาะครับท่านผู้ชม
คือเว้ากัน
เพิ่นมาย่างมาจากเชียงใหม่เพิ่นย่างตะเดียนท่านว่าเนาะครับเนาะ เดี๋ยวนี้ยังพันได้ฮอดอำเภอสว่างแดนดินดอกเนาะครับเนาะผู้อั่นผู้เพิ่น เพิ่นย่างมาจากเชียงใหม่เพิ่นนั่น เพิ่นเขียนเลขให้เนาะครับท่านผู้ชมปู่เพิ่นเขียนเลขให้ ศูนย์หกว่าซั่นเนาะครับเนาะศูนย์หกกับหกเจ็ดเนาะครับท่านผู้ชม ปู่เพิ่นให้ ฟังไว้เป็นแนวทางเนาะครับเนาะ นี่แหละปู่ธุดงค์เพิ่นย่างมาจากเชียงใหม่เนาะครับเนาะ เพิ่นสิไปนครพนม ปู่เพิ่นเขียนให้เนาะครับเนาะ ปู่เพิ่นว่าศูนย์หกกับอันหกเจ็ดเนาะครับท่านผู้ชม เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะไปเป็นแนวทางเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แต่ว่าตอนนี้ปู่เพิ่นได้ฮอดอันเพิ่นได้ฮอดอำเภอสว่างแดนดินเนาะครับเพราะว่าพ่อหมู่บ้านนี่ตอน บ่ายๆเนาะครับเนาะบ่ายหนึ่งบ่ายสอง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพชรพารวยนะครับเด้อมีกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ